เพื่อนๆ ก็คงจะเห็นข่าวกันแล้วใช่ไหมครับ ที่ Gen Z ของเนปาลออกมาประท้วง และเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ในคลิปนี้ผมจะชวนเพื่อนๆ ไปดูว่าประเทศที่เล็กมากๆ อย่างเนปาลที่ไม่มีทะเล ไม่มีทรัพยากรน้ำมัน ไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่โต เขาทำมาหากินอะไรกัน เนปาลดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยยักษ์ใหญ่อย่างอินเดียกับจีน แต่กลับมีเรื่องราวการเงิน และการใช้ชีวิตที่ทั้งน่าสนใจ และตอนนี้กำลังเจอวิกฤตครั้งใหญ่อีกด้วย ไปฟังกันครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast อยู่กับผม สมคิดครับ
เนปาลคือดินแดนที่ไม่เคยเป็นอาณานิคมเต็มรูปแบบ รอดพ้นจากอังกฤษมาได้ แต่กลับมาเจ็บปวดจากสงครามกลางเมืองและการเมืองในประเทศ ก่อนจะกลายเป็นสาธารณรัฐในปี สองพันแปด และยังคงดิ้นรนหาทางพัฒนามาจนถึงวันนี้ ล่าสุดรัฐบาลเนปาลถึงขั้นแบนโซเชียลมีเดียบางแพลตฟอร์ม จุดชนวนให้ Gen Z ลุกฮือขึ้นมาประท้วง
การชุมนุมลุกลามมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า คนตามรายงาน ความเชื่อมั่นของนักลงทุนและนักท่องเที่ยวก็สั่นคลอน เห็นภาพแล้วใครจะไม่กลัวใช่ไหมล่ะครับ สำหรับประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวและเงินโอนจากแรงงานต่างประเทศเป็นหลัก นี่คือแรงกระแทกครั้งใหญ่ของเนปาลเลยครับ
ธนาคารและสถาบันการเงินของเนปาลกำลังเจอหนี้เสียพุ่งสูง บางแห่งสูงกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สหกรณ์ออมทรัพย์หลายแห่งล้ม บางแห่งถูกกล่าวหาว่าทุจริต คนออมเงินเสี่ยงว่าเงินจะสูญหาย เนปาลถูก เอฟ เอ ที เอฟ ขึ้นบัญชีเทา ทำให้ธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศแพงขึ้น และนักลงทุนต่างชาติไม่มั่นใจ ลองจินตนาการว่ากินข้าวง่ายๆ ข้างถนนในกาฐมังฑู จ่ายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย รูปี หรือประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าไปกินร้านกลางๆ สองคน ต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อยถึงห้าพัน รูปี ประมาณ สี่ร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์กลางเมืองตกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน รูปี หรือประมาณ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาท ซึ่งค่าครองชีพเหล่านี้ถือว่าแพงมาก เมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ยของคนเนปาลครับ คนหนุ่มสาวจบใหม่หางานยาก เงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น รูปีด้วยซ้ำ แทบไม่พอใช้ถ้าอยู่ในเมือง ครัวเรือนส่วนใหญ่ต้องพึ่งเงินที่ญาติส่งกลับมาจากการทำงานในต่างประเทศ นี่แหละ lifeline ของเศรษฐกิจเนปาล คนเนปาลขึ้นชื่อเรื่องความเรียบง่ายและพึ่งพาธรรมชาติ แต่ก็ต้องเจอความท้าทาย เพราะประเทศนี้จนจริงๆครับ จี ดี พี ต่อหัวของคนเนปาลไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อปี เทียบกับของไทยที่ประมาณ เจ็ดพัน ดอลลาร์ แปลว่าเขามีรายได้น้อยกว่าเราเกือบ ห้า เท่า คนธรรมดาทั่วไปต้องเจอกับค่าไฟที่สูงขึ้น ไฟดับบ่อยในบางพื้นที่ อินเทอร์เน็ตยังช้าและแพง แต่กลับกลายเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ โดยเฉพาะวัยรุ่นที่ใช้เพื่อหาโอกาสทางออนไลน์ ภาพที่เราเห็นชัดคือประเทศที่เต็มไปด้วยความงดงามทางธรรมชาติ แต่ประชาชนกลับดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดกับค่าครองชีพ และความไม่แน่นอนทางการเมือง
สิ่งที่ทำเงินให้กับเนปาลคือ หนึ่ง. การท่องเที่ยว คือจุดแข็งที่สุดของเนปาลเทือกเขาหิมาลัยและเอเวอเรสต์ดึงดูดนักปีนเขานักผจญภัยจากทั่วโลก รายได้มหาศาลมาจากนักท่องเที่ยวสาย trekking เช่นเส้นทางอนาปูนา เอเวอเรสต์เบสแคมป์ศาสนสถานสำคัญต่างๆ ลุมพินีบ้านเกิดของพระพุทธเจ้า เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงจิตวิญญาณที่สำคัญ ถ้าเสถียรภาพการเมืองดี การท่องเที่ยวสามารถเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจได้ครับ สอง. แรงงานและเงินโอนจากต่างประเทศ รายได้กว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี มาจากเงินที่แรงงานเนปาลในตะวันออกกลาง อินเดีย มาเลเซีย และเกาหลีใต้ส่งกลับบ้าน แม้จะสะท้อนว่าโอกาสในประเทศน้อย แต่เงินเหล่านี้คือแหล่งรายได้สม่ำเสมอที่พยุงเศรษฐกิจไว้ สิ่งที่ทำเงินให้เนปาลได้ชัดเจนคือ การท่องเที่ยวและเงินโอนเข้าประเทศจากแรงงานเนปาล แต่ปัญหาคือการเมืองไม่มั่นคง มีการทุจริต ระบบการเงินอ่อนแอ
ต่อมาเรื่องแนวคิดการเงินของคนเนปาล หนึ่ง. พึ่งพาเงินโอนจากต่างประเทศเป็นหลัก มากกว่า หนึ่ง ใน สี่ ของ จี ดี พี มาจากแรงงานเนปาลที่ไปทำงานต่างประเทศ เช่น กาตาร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ หรือประเทศอ่าวอาหรับ ครอบครัวจำนวนมากมองว่าวิธีสร้างฐานะไม่ใช่ทำธุรกิจในประเทศ แต่คือการส่งลูกหลานไปทำงานต่างแดน แล้วโอนเงินกลับบ้าน แนวคิดเรื่องการออมจึงผูกกับเงินที่ญาติส่งมามากกว่าการสร้างรายได้ในประเทศ สอง. นิยมออมเงินกับสหกรณ์มากกว่าธนาคาร คนเนปาลจำนวนมากใช้สหกรณ์ออมทรัพย์แทนธนาคาร เพราะเข้าถึงง่ายและให้ดอกเบี้ยสูงกว่า แต่ปัญหาคือหลายแห่งบริหารไม่โปร่งใส มีข่าวโกงหรือเจ๊ง คนที่ฝากเงินไว้สูญเงินทั้งชีวิต นี่ทำให้เกิดแนวคิดการเงินแบบเสี่ยงดีกว่าไม่ได้ เพราะธนาคารดอกเบี้ยต่ำมาก สาม. การกู้หนี้เป็นเรื่องปกติ การกู้เงินเพื่อลงทุนทำธุรกิจเล็กๆ เช่นร้านค้า เกษตร หรือแม้แต่ใช้จ่ายในครัวเรือน ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ด้วยระบบการเงินที่อ่อนแอทำให้มีหนี้เสียสูงมาก โดยเฉพาะในธนาคารพัฒนาและสหกรณ์ คนเนปาลบางส่วนเลยชินกับการกู้แล้วปล่อยให้หนี้เสีย เพราะเชื่อว่าธนาคารเองก็เอาเปรียบพวกเขาอยู่ สี่ การลงทุนที่จำกัด ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีวัฒนธรรมการลงทุนแบบหุ้นหรือกองทุน ถ้าจะเก็บเงินระยะยาว ก็มักจะเป็นการซื้อที่ดิน บ้าน ทองคำ หรือเลี้ยงสัตว์ วัว ควาย แพะ เพราะเชื่อว่านี่คือทรัพย์สินที่จับต้องได้ และสืบทอดต่อไปได้ ห้า วัยรุ่นยุคใหม่ มองหาทางรอดออนไลน์ คนรุ่นใหม่ในกาฐมาณฑูและเมืองใหญ่ เริ่มคิดเรื่องการหารายได้จาก YouTube TikTok Freelance ออนไลน์ เพราะไม่อยากติดอยู่ในระบบเศรษฐกิจที่พึ่งเงินโอนจากต่างประเทศเหมือนรุ่นพ่อแม่ แต่ก็ยังติดปัญหาอินเทอร์เน็ตช้า ค่าอุปกรณ์แพง และปัญหาการเมืองภายในประเทศ
มาดู Comment of the Day กันครับ
สรุปแนวคิดการเงินของคนเนปาลคือ พึ่งพาคนนอกประเทศ ออมแบบเสี่ยงๆ ใช้ชีวิตแบบประหยัด หรือพูดง่ายๆก็คือคนรุ่นพ่อแม่เชื่อว่าทำงานต่างแดนคืออนาคต คนในชนบทยังเชื่อว่าดิน ทอง และสัตว์เลี้ยง มั่นคงกว่าธนาคาร ส่วนวัยรุ่นเริ่มเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตอาจเป็นความหวังใหม่ของพวกเขา เนปาลกำลังยืนอยู่บนทางแยกใหญ่ ถ้ารัฐบาลไม่จัดการปัญหาหนี้เสีย คอร์รัปชัน ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ คนรุ่นใหม่ก็จะยิ่งสูญเสียความหวัง และนี่คือบทเรียนที่เราก็เรียนรู้ได้เช่นกัน ถ้าระบบการเมืองอ่อนแอ เศรษฐกิจทั้งประเทศก็เปราะบางทันที แม้แต่ดินแดนที่มีภูเขาสูงที่สุดในโลก ก็ยังสั่นคลอนได้เพราะฐานรากของสังคมไม่มั่นคง
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ